บูคาเว่นกับ จิมกันนะคะไม่รู้จะเป็นคนไทยไหม โอเคขออุ้มแล้วไปเลย ไปไหน นี่กระโดดกระโดดปั๊บ ก็คือธรรมดาแหละ เสียงอัตลิขสิทธิ์ค่ะอัตลิขสิทธิ์ มีเสียงรบกวนเสียงลิขสิทธิ์หรือเปล่า ลิขสิทธิ์ วันนี้ว่าขึ้นมาอยู่ข้างบนกับแม่กับน้อง โอเคนี่คือบ้านใหม่ บ้านใหม่ที่สุดแสนจะ แล้วก็นุช แมวสามารถเป็นอดัมตะปุดได้ ว่าแมวคือตัวเล็ก นี่คือสีหน้าของน้องแมวที่ ดูปกติ โรซีขโมยเงินเจ้าของ <coughs> นี่ อุ้ยปืนเยอะเหรอ โอเคก็ขโมยได้เหมือนเดิม แมวมี ปืนเอกลักษณ์ เออ ไก่ดิ ว่าย โล เอา อย่าทำ โอเค อัดคลิปอะไรอยู่ แล้วก็อัด แล้วก็อัด ว้าวปลาแค่นี้ไม่อิ่มหรอกนะ เนี่ยเขาขาหายเขาโดนผ่าตัด ตัดขาขาด มีหัวใจด้วยแสดงว่าหัวใจลดเป็นเพราะว่าโดนผ่าตัดขาวิ เห็นหัวด้วยหัวผ่าดูก็โดนผ่าตัดมีแต่ผม รอดูในช่อง เพื่อนเหมียวมา ก็ดาซิกมาซิกมา น่าจะได้เวลาพักก็มั่งเขามาเล่นเกมเนี่ย ชุดที่ไม่แต่ชุดเด็กเด็กเด็ก ไม่อิ่มไม่อยากกินอาหารแมวกินอาหารปลา แมวกินปลาก็อาหารปลา ไม่อิ่ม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  ดูระเบิดเลย ว้าว ถามว่าลงสองคลิปใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเขาไปเล่นมานิ่งๆแล้วก็ อัด เนาะรับเลี้ยงแมวสงสัยเพื่อนเราต้องเป็นแมวและดูก่อนว่าออกยัง ยังไม่นานด่า พร้อม รอคลิปอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะมี อี พี สองไหมถ้าคลิปมันไม่พอ มันเลิศมากไม่ใช่หัวหุ่นยนต์เลยอะเหมือนคนอังกฤษ ง่าย